สนับสนุนรายการโดย Supersports Number One Sports Store in Thailand
สวัสดีครับบ่ายๆแบบนี้พบกับผมเช่นเคยครับนิวเชยพลในรายการ Sport Inspired by Supersport แต่วันศุกร์แบบนี้ครับแน่นอนว่าผมจะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ Supersport ครับเราจะมาเลือกซื้ออุปกรณ์กีฬากัน แต่วันนี้จะเป็นอุปกรณ์กีฬาอะไรนั้น จะใช่กีฬาที่คุณผู้ชมหลงไหลหรือเปล่า ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว ตามผมมาครับ
ช่วงหน้าจัดหนักวิธีเลือกซื้อรองเท้าที่หลายๆคนมองข้ามเลือกให้ถูกวิธีแล้วคุณจะไม่เสียใจ
เอาละครับวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาเลือกซื้ออุปกรณ์กีฬาชนิดหนึ่งกันครับที่เรียกได้ว่าสำคัญมากๆแต่หลายคนมองข้ามไปครับนั่นก็คือรองเท้ากีฬานั่นเองครับผมอยู่กับพี่นินเนตสวัสดีครับ
Supersports สวัสดีค่ะ
พี่นินเนตนินเนตพงศวัสดิ์กูรูด้านผลิตภัณฑ์รองเท้ากีฬาไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดไหนพี่นินเนตจัดให้
พี่นินเนตครับรองเท้ากีฬาหลักๆเลยเนี่ยมีกี่ประเภทครับ
ที่จริงแล้วรองเท้ากีฬาเนี่ยนะคะมีหลากหลายประเภทแต่สำหรับที่เราเลือกใช้กันเนี่ยมีอยู่สองประเภทมี
ครับ
running กับ training ค่ะ
ต่างกันยังไงครับ running นี่ตามชื่อเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ running ก็คือตามชื่อเลยใช้สำหรับวิ่งโดยเฉพาะ outdoor วิ่ง
ครับ
outdoor ตามปกติค่ะ
ถ้าเกิดว่าผมอยากจะวิ่งระยะสั้นหรือว่าระยะไกลๆแบบมาราธอนเนี่ย running มันมีแบ่งเป็นประเภทอื่นๆอีกไหม
มีอีกก็คือถ้าเกิดเราวิ่งตามปกติอะนะคะใช้เป็นรองเท้าปกติ
ครับ ครับ
มันจะมีการ support ที่ต่างกันไป ถ้าเกิดเราวิ่งระยะยาวอย่างเช่นมาราธอนเนี่ยจะเน้นความเบาและบางอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเอารองเท้าที่ปกติเนี่ยไปวิ่งเนี่ยจะทำให้หนักขาได้ในระยะยาว
ก็จะเจ็บขาเจ็บเข่าแล้วเมื่อยได้ง่ายเป็นผลเสียตามมา
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าเป็น training ล่ะครับ
training เนี่ยนะคะเหมาะกับการเคลื่อนไหวหลายทิศทาง
ครับ
พื้นเนี่ยจะยืดหยุ่นมาก จะใช้สำหรับเอ่อในยิมในฟิตเนสเอ่อ training ทุกอย่าง
เหมือนเป็นรองเท้าสำหรับ indoor
ใช่ค่ะ
ทำกิจกรรมในร่มไป
ใช่ค่ะ
สมมุติว่าคุณผู้ชมอยากจะซื้อรองเท้าแค่คู่เดียวแต่ว่าเอาไปเล่นทุกกีฬาเลยได้ไหมทั้ง indoor outdoor รวมกันอยู่ในคู่เดียวเลยเหมาะไหมครับ
ถ้าจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่ามันไม่เหมาะ เพราะว่า รองเท้ากีฬาแต่ละแบบเนี่ยนะคะออกถูกออกแบบมาให้เราใช้ในประเภทกีฬานั้นๆจริงๆ อย่างเช่นรองเท้าวิ่งก็จะเน้น support ที่รองเท้า
วิ่งได้นาน support เข่าเบาลง
ใช่แล้วก็มี ใช่ค่ะเบาด้วย
ครับผม
ส่วนถ้าเป็น training เนี่ยเน้นเกาะพื้นได้ดี ยืดหยุ่นหลายทิศทาง แต่ถ้าเป็นบาสเกตบอลเนี่ยก็จะเน้น save พวกเอ็นร้อยหวายในการกระโดด แล้วก็ถ้าเป็นแบดเนี่ยจะเน้นหนึบอยู่ติดกับพื้นอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเลือกซื้อรองเท้ากีฬาสักคู่หนึ่งยังไงถ้าคุณผู้ชมอยากจะซื้อรองเท้ากีฬานะครับก็ควรจะเลือกซื้อให้เหมาะสมกับประเภทกีฬาที่คุณผู้ชมจะเล่นครับยังไงวันนี้ขอบคุณพี่นินเน่มากๆครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และก่อนจะจากกันไปครับผมมีโปรโมชั่นดีๆจากทาง Supersports มาฝากคุณผู้ชมกันครับในโปรโมชั่น Recycle Your Shoes เพียงคุณนำรองเท้าเก่านะครับมาแลกซื้อรองเท้ากีฬาใหม่รับส่วนลดสูงสุดทันที หนึ่งพัน บาทครับและรองเท้ากีฬาเก่าของคุณก็จะนำไปมอบให้กับเด็กๆสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเก้า มิถุนายนนี้ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ supersport dot co dot th รวมถึง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram Supersport Store ครับแต่พิเศษไปกว่านั้นครับตอนนี้คุณสามารถช้อปปิ้งออนไลน์กับเราได้แล้วครับทางเว็บไซต์ Supersports เลยสำหรับวันนี้ครับผมคงต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
ก่อนจากกันวันนี้ งานวิ่งสุดยิ่งใหญ่ Supersports เท็น Miles สองพันสิบหก กรุงเทพ ใครสนใจสมัครเข้าร่วมกิจกรรมต้องรีบกันหน่อยนะครับ ใกล้เต็มสุดๆแล้วนะครับสำหรับวันนี้เรามีภาพกิจกรรม Supersports เท็น Miles ภูเก็ตมาฝากกันครับ